สวัสดีค่ะ ปุ๋ยนิทัศน์ธรรมรงค์ค่ะ วันนี้ปุ๋ยมาอยู่ที่พาราไดซ์พาร์คค่ะ มางานนะฮะ Daradaily Gift Festival ว้าว <laughs> ตลาดนัดดาราค่ะที่นี่นะคะ จะรวมสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับร่างกายและก็ดูแลคุณด้วยนะคะ มีตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 19 ธันวาคมนี้ใครที่กำลังมองหาของที่เพื่อดูแลตัวเอง หรือของขวัญของฝากในเทศกาลไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสอีฟหรือว่าแม้กระทั่ง ปีใหม่ที่จะมาถึงแล้วก็เชิญได้เลยนะคะ รับรองได้เลยว่าได้เจอกับปุ๋ยเพราะว่าวันนี้ปุ๋ยมากับสุขภาพ สุขภาพที่ดีเราต้องดูแลอันดับแรกเลย อายุประมาณนี้แล้ว ดูแลด้วยแคลเซียมค่ะ กับนมสดๆนมโคสดๆในนามของปุ๋ยเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่พอค่ะ ช่วงนี้โควิดระบาดมากโรคระบาดกันเยอะมากคุณขาดูแลตัวเองนี่วิตามินซีค่ะ กับ Som-SupTar by ปุ๋ยเห็นไหมคะนะฮะติดต่อได้เลยนะคะ ยังไม่พอค่ะนี่โปรไบโอติกค่ะนะฮะการ เคลือบลำไส้หรือดูแลการขับถ่ายที่ดีแล้วก็ต้องโยเกิร์ตแบบนี้ homemade ปุ๋ยใส่ใจไหมคะ ดูสิคะ ภาชนะที่ใส่เอาสามารถเอาไปทำอะไรก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นห่อหมกเอยของบ้านเราหรือแม้กระทั่งนะฮะผักขมอบชีส แล้วก็อันนี้น้ำผึ้งเดือน 5 ที่ใครว่าหวานแบบว่าขอบอกเลยอันนี้น้ำผึ้งเดือน 5 จริง ๆ เลยนะคะ ราคาประหยัดมากค่ะ แล้วก็ทุกอย่างถูกจริง ๆ ถูกโดยที่แบบคืนทุนให้กับคุณนะฮะน้ำผึ้งเดือน 5 75 บาท แล้วก็น้ำส้มนมสด 3 ชิ้น100ราคาถูกมาก แล้วก็ดื่มสดชื่นมากค่ะ สามารถติดต่อได้นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ID Line นะคะ หรือว่า Facebook Fanpage ทั้งหลายแหละ เข้าไปในเพจก็ได้ค่ะ สั่งได้นะคะนะฮะของปุ๋ยเลยค่ะ Som-SupTar by ปุ๋ยนิทัศน์เห็นคะ